นะมันเป็นภาษาเฉยๆเป็นโวหารนะ ไม่ได้แปลว่าเข้าสู่กระแส <laughs> มาเข้า เออมันไม่ได้แปลว่าเข้าอะแต่แต่ภาษาคนมันก็ใช้คำว่าเข้าใช่ไหมอันนี้คือความย้อนแย้งของภาษาเนาะ ถ้าจะพูดถึงจริงๆแล้วว่าเราบอกว่าเข้าสู่พระนิพพานใช่ไหม แต่นิพพานจริงๆแปลว่าดับ แต่ถ้าในตำราเขาเรียกว่าดับจากสังขาร เออจริงๆแล้วคือดับจากขันธ์ห้าเออถ้าพูดให้ตรงอะนะถ้าให้ตรงเพราะสังขารมันคือความคิดสังขารคือความปรุงใช่ไหมถ้าดับจากความปรุง มันก็ถูกเหมือนกันนะดับจากความปรุงแต่ง แต่ทีนี้คนจะไปโฟกัสในเรื่องว่าสังขารไปตีว่าคือร่างกายจิตใจคือรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นคือตีความหมายว่าสังขารนี่คือทั้งหมด ไม่ว่าอะไรในโลกนี้คือสังขารหมดตีไปอย่างนั้นไง เพราะสังขารมันแปลว่าความปรุงแต่ง แต่จริงๆแล้วคือ ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยตัวนี้ถึงจะเป็น ขันธ์เพราะขันธ์เนี่ยมันเป็น เหตุเป็นเหตุเป็นการที่จะไปครองใน สิ่งต่างๆอ่ะเออก็คือตัวขันธ์อย่างสัตว์เนี่ยก็เป็นขันธ์ขันธ์มันมีขันธ์ เออมันมีวิญญาณครองวิญญาณก็ประกอบด้วยขันธ์นั่นแหละ มันทำงานร่วมกันจะได้บอกว่าสังขาร คนก็ไปเอาไปจำไอ้ภาษามานั่นแหละไปจำภาษาของ คำว่าสังขารไปตีตามบทสวดมนต์อะสังขารคือร่างกายจิตใจคือรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอันนี้คือจำอ่ะ ถ้าคนได้สภาวะธรรมจริงอ่ะจะไม่พูดคำนี้ เพราะว่าคนที่ได้สภาวะที่เข้าถึงจริงๆอ่ะมันจะไม่ดึงตำรามาพูดมันจะเอาประสบการณ์ของตัวเองมาพูด มันเหมือนว่า ให้อธิบาย รสชาติอย่างเงี้ย เออคนที่ได้รสชาติอะไรก็ได้แต่กินอะไรก็ได้แต่มันก็จะอธิบายมุมของตัวเองออกมานะ ไม่ใช่ไปอ่านตำราว่า เปรี้ยวคืออธิบายว่าอย่างนี้นะเผ็ดอธิบายว่างี้นะก็ไปดึงตอนนั้นมาอธิบายให้ตรงกับนั้นอันเนี้ยไม่ไม่ใช่ประสบการณ์ตัวเอง แล้วก็เป็นกันอย่างนั้นจริงๆฟังก็รู้ธรรมะเนี่ยพูดแล้วมันฟังไม่ยากหรอกว่าคนเอาประสบการณ์มาพูด สภาวะธรรมที่เกิดกับตัวเองมาพูดโดยที่ไม่ได้จริงว่าให้ใครเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ได้ยกตนยกตัวอะไรก็จะพูดสภาวะของตัวเองเท่านั้น คือเล่าสภาวะให้ฟัง พูดประสบการณ์ตัวเองให้ฟังแต่ถ้าไปดึงพระไตรปิฎกมาก็คือแฝงไปด้วยกันอยากที่ให้คนเชื่อ กลัวพูดผิดจากตรงนี้โดนโจมตีอะไรก็ได้แต่ซึ่งมันเป็นความคิดสังขารก็ยังปรุงอยู่ เออ ยังดึง ในสัญญาขึ้นมาปรุงอยู่แต่มันเห็นยาก แต่เราก็สรุปเลยที่เราบอกว่า คือดับดับในนี้ที่นี้คือดับสังขาร ดับสังขารเนี่ยก็คือเห็นตัวเองออกมาจาก เออไม่ใช่ขอโทษดับขันธ์ดับขันธ์ปรินิพพานเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินค่ะ ดับขันธปรินิพพาน
เห็นไหมดับขันธ์เห็นไหม เห็นไหมมันมันย้อนแย้งไม่ได้ไงดับขันธ์น่ะ คือดับขันธ์ก็คือขันธ์มันหมดอ่ะเข้าใจไหม
ค่ะ
คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอ่ะมันออกมาจากขันธ์ได้ก็คือดับนั่นแหละดับก็คือออกก็คือจบกันนะคือขันธ์น่ะเห็นไหมท่านพุทธเจ้าพูดลองไปแปลคำพูดของพระเจ้าจริงๆนะเราก็เพิ่งรู้เมื่อกี้นี่นะ ว่าดับขันธ์ปรินิพพานน่ะ ดับขันธ์น่ะ ขันธ์ก็คือขันธ์ห้าไง เออรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณน่ะ มันอยู่คนละฝั่งแล้วมันออกมาแล้วมันพ้นออกมาแล้วน่ะนั่นแหละแล้วในที่สุดแล้วมันก็ไม่มีผลต่อกันน่ะ เออขันธ์ห้าไม่ไม่สามารถที่จะมาทำอะไร มาครอบงำได้อีกต่อไปอ่ะเพราะคนธรรมดาทั่วไปปกติทั่วไปมนุษย์ทั่วไปเนี่ยคือมันถูกขันธ์ห้าครอบงำไว้อ่ะ คืออยู่ในขันธ์ถูกครอบเป็นกระบวนการของมันที่รับรู้ เรียนรู้ สัมผัสอะไรต่างๆก็เป็นเป็นเรื่องของขันธ์หมดเลยจะเป็นเรียนรู้อะไรจำอะไรมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ ก็อยู่กับขันธ์ขันธ์คนคนเป็นขันธ์นั่นแหละ ออกมาเมื่อไหร่เห็นตัวเองออกมาเมื่อไหร่ก็คือ เออขั้นต้นแหละเข้าไปได้ก้าวก้าวก้าวพ้นออกมาเออนั่นแหละ เพราะว่าที่สุดพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพูดเรื่องดับขันธ์ปรินิพพาน เออ มันจะเลยถ้าคนไม่ผ่านอีกขันธ์ห้าถ้าไม่ ไม่เห็นตัวเองออกมาจากขันธ์ห้ามันถึงออกไม่ได้ไงแล้วมันก็เอาขันธ์นี่แหละไปปรุงดึงมาดึงสัญญาขึ้นมาดึงสัญญาก็ดึงเรื่องขันธ์ออกมา แต่สัญญาเนี่ยจำได้ไหมรู้ใช่ไหม เออมันก็เป็นความคิดนั่นแหละก็ดึงดึงความปรุงความแต่งของสังขารเนี่ยดึงสังขารออกมาโดยที่ไม่เข้าใจว่ามันคือสังขารไอ้ตัวมโนวิญญาณเนี่ยวิญญาณมโนวิญญาณที่เราบอกมันทำงานมันเนียนมากมันเนียนมากไม่มีทาง ถ้าคิดว่าตัวเองได้เมื่อไหร่จบเลยฮะจบเลยถ้าคิดว่าตัวเองเป็นอะไรเมื่อไหร่จบเลยมันจะต้อง ไม่มีใครเป็นอะไร จริงๆพระพุทธเจ้าพูดไว้ชัดเจนนะไม่มีใครเป็นอะไรไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เออ แล้วคำว่าดับขันธ์ปรินิพพานถ้าแปลให้จริงมันพูดแต่เรื่องนิพพานพูดแต่เรื่องนิพพานนิพพานเป็นบรมสุขนิพพานเป็นอย่างนั้นนิพพานเป็นอย่างนี้แต่ไม่เฉลียวใจว่าพระพุทธเจ้าพูดเรื่องการดับขันธ์ปรินิพพานนะ อ่าไม่รู้เราก็พูดให้ฟังเฉยๆว่า ถ้าไม่เห็นตัวเองจากขันธ์น่ะก็ถูกมันลากต่อไปก็ยังมีเขาเรียกว่า อ่าความจางคายของมันอ่ะมันจางคายเป็นชั้นนะ จางมาเป็นชั้นหนึ่งเป็นชั้นหนึ่งเป็นชั้นพอชั้นที่สามในชั้นที่สี่นี่หมด เหมือนเหมือนเป็นเงามันจางเรื่อยๆ เหมือนเราลบลบลบอะไรสักอย่างลบภาพลบอะไร เออพอลบอีกตัวตัวที่เขียนอยู่ข้างหน้าหมดแล้วนะมันจะมีจางๆอยู่นะ ลบจางๆได้แล้วมันก็จะมีเป็นเงาเงาเล็กๆอยู่นะ นั่นแหละ จนกระทั่งแบบ ใช้ระยะเวลากืนกินมันมันเป็นกลืนเนื้อเดียวกับธรรมชาติมันมันถึงจะไม่มีก็คือที่สุดแห่ง มันกลับคืนสู่ธรรมชาติสู่ธรรมชาติก็คือความเป็นเป็นที่มันเป็นเดิมๆมาแต่ไม่ใช่ไปไปพูดเรื่อง จิตเดิมเออจิตเดิมเนี่ยจิตเดิมเป็นขันธ์ไง อืมมันพูดไม่เหมือนคนอื่นก็จริงเนี่ยแต่ก็ไม่เคยมีใครพูดอย่างนี้เหมือนกัน แล้วถ้าเขามีปัญญาพอเขาจะยอมเปิดใจรับตรงนี้ได้ป่ะ มันเป็นเรื่องจริง คนที่พูดประสบการณ์แล้วก็ไม่ได้แฝงอะไรไว้หรืออะไรต่างๆเนี่ย แล้วบางทีพูดก็จะหาว่า เราอย่างนั้นเราไม่ได้มีอารมณ์พวกนั้นเนี่ย ไม่ได้มีอารมณ์เกี่ยวกับอะไรพวกนั้นเลยไม่อยากได้อยากเป็นอยากมีถ้าบอกว่าพูดเพื่อให้คนจับพูดพูดเหมือนไม่มีอะไรเพื่อจะมีอะไรก็แล้วแต่ ไอ้ไอ้คนพวกนี้ หลอกตัวเองนะสับขาหลอกตัวเองมันคล้ายๆว่าพูดเหมือนฉลาดอ่ะ พูดเหมือนฉลาดเหมือนคล้ายๆว่าเอออย่าไปเชื่อเหมือนบอกเขาไม่เชื่อแต่ตัวเองอ่ะกำลังกำลังแบบอะไรเป็นคนอัตตาสูงสุดโต่งเลยมันถึงคิดอย่างนี้ได้ มันคิดอย่างนี้ได้เหมือนฉลาดอ่ะแต่ตัวเองอัตตาแฝงลึกเลยไอ้พวกที่บอกว่า อย่าไปเชื่อเขาง่ายนะเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเนี่ย มันโดนซ้อนไว้คนพวกนี้ถึงยาก ถึงยากเพราะว่ามันมีอัตตาซ้อนอัตตา
อืม
ประมาณนี้แหละไม่อยากไปพูดย้อนที่ใครหรอกก็เลยว่าไม่นะ โอเค
ค่ะ อืมเมย์เมย์เข้าใจเลยค่ะเข้าใจเลย เมย์เข้าใจเมย์เข้าใจอะไรมากขึ้นจริงๆมากๆ แต่ก็ยังไม่ออกจากขันธ์นะนะคะ
โยไม่ต้องไปพูดเรื่องออกจากขันหรอกมันไม่ใช่เรื่องคิดเอา มันออกมันต้องออกอืมก็ก็ให้ให้เมย์คิดเล่นๆไงว่าที่เราพูดอ่ะ
อืม
ใช่ไหมมันใช้คำว่าดับขันธ์ถูกป่ะ
จบเลยอะเมื่อไหร่ที่คิดว่าได้ค่ะ
เออเพราะว่าถ้าคิดก็คือขันหมดเลยถ้าเข้าใจก็เป็นขันใช่ไหมคิดก็ขันเข้าใจก็ขัน ง่ายก็คือคิดไง ใช่ไหม เออถ้ายังง่ายยังยากอยู่อ่ะเออมันก็ขันนั่นแหละ เพราะว่าถ้ามันเหนือขันมันก็ไม่มีภาษาออกมาว่ามันง่ายมันง่ายมันไม่มีอะไรอะไรอันนี้ขันหมดเลยพอวันนี้เราเข้าใจวันนี้เราเข้าใจนะคนพวกที่ยังเข้าไม่ถึงยังเป็นขัน ยังเป็นขันหมดเลย
อืม มันไม่มีอะไรเลยเข้าใจค่ะมัน
เข้าใจใช่ไหมที่พูดเนี่ย เออเออ
อันนั้นน่ะมันคือขันธ์ไปเข้าใจนะใช่ใช่
เออเข้าใจใช่ไหมคำหมายที่เราพูด ขันเลยอ่ะขันเลยแหละ
มันเป็นขันธ์ที่ไปเข้าใจค่ะเมเมเมเข้าใจเลย
เออ
เออเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีเมมาตั้งแต่แรกมันไม่มีอะไรเลย
ขันมันไปเข้าใจ <laughs>
มันไม่มีอะไรเลยสักอย่างมันแค่สมมุติมันคือความเข้าใจแล้วความเข้าใจนี้เกิดจากอะไรล่ะเกิดจากขันธ์ค่ะ
เออ เออเออ
เมเมเข้าใจเลยอะ
เออเห็นไหม เออเห็นไหม
คือเม เมก็ไม่ได้ฟังพระอาจารย์แล้วแบบ
<laughs>
ตอนแรกเมย์ก็ไม่เชื่อเนาะเมย์ยอมรับเมย์ก็ไปหาไปเรื่อย จนเมย์แบบมันมาประมวลแล้วมันวันที่มันรู้มันมันก็มันก็รู้นะพระอาจารย์ มันมันมันอาจจะยังรู้ด้วยความเข้าใจอะ แต่มันมันก็รู้อะ
คือคำพูดเราถ้าคนมันมี มันมีปัญญาใช้คำว่าปัญญาเราก็ไม่อยากว่าใครนะ มันเข้าใจได้จริงๆนะมันเราเป็นเรื่องประสบการณ์ของเราเราไม่ได้ไปพูดอะไรเราไม่ได้พูดคนเชื่อเรานะแต่เราเล่าให้ฟัง แล้วเราเราเห็น เราเข้าใจอ่ะ คือถ้าอะไรเกิดขึ้นมาพูดอะไรออกมาก็แล้วแต่มันเป็นขันหมดอ่ะ
อืมเมย์มองว่าพระอาจารย์สะกิดมากกว่า ตอนแรกสะกิดเมย์ก็งงๆนะเมย์ก็
ใช่ใช่ของเราอ่ะเราเราไม่ได้ว่าใครแต่เราอ่ะสะกิดสะกิดที่ไม่ได้สะกิดอะไรก็สะกิดรวมๆก็คือโดยเฉพาะคนที่เขาเดินเข้าเส้นทางอ่ะเราเห็นเขาเขาอยากพ้นทุกข์ เขาอยากพ้นทุกข์ใช่ไหมแต่เขาอะไม่รู้ว่าอะไรคือพ้นทุกข์แล้วเขาก็ไปจมกับไอ้ที่ไปกองกันอยู่แล้วเพราะอะไรเหมือนแมงเม่าพอเห็นแสงอะเห็นแสงมันก็ไม่รู้ไงใช่ไหมแล้วบินก็ไปกองจมอยู่นั่นอ่ะก็คือเราเห็นอย่างนี้แล้วว่าเอ๊ะ
อืม
ทำไมไม่มีใครแบบพูดให้เขาสะกิดใจให้เขาได้ได้ฉุกคิดวะ เพราะว่าคำว่านิพพานมันแปลว่าดับขันธ์น่ะ ใช่ไหม แต่เราไปตีนิพพานเป็นสุขนิพพานไม่มีอะไรนิพพานเป็นความว่างเปล่านิพพานอะไรใช่ไหมถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะนิพพานคือความไม่มี นิพพานคือว่างว่างไปหมดเลยมันไม่มีอะไรเลยไม่มีแม้กระทั่งเรา
อืม แต่นิพพาน เออ ใช่ใช่
บางนี่บางทีเขาก็ตีกันอย่างนี้นะคะเท่าที่เมย์แบบไปศึกษามา
เออเออ ใช่ไหม
ว่างไปหมดเลยอยู่กับ
แต่ว่าอาการ
อืม
ณตอนนั้นที่เขาพูดกันอะพระพุทธเจ้าเนี่ยวันที่ท่านเอ่อ ปรินิพพานใช่ไหมที่เขาเรียกดับขันธ์ปรินิพพานขันธ์ในที่นี้ไม่ที่ไม่ถึงถึงว่าตายนะ ดับขันธ์น่ะ
ค่ะ
ดับขันธ์แต่คนไปตีว่าดับขันธ์ปรินิพพานแปลว่าตายถูกไหม
อืมตอนแรกเมตอนแรกเมย์ก็ตีแบบนั้นเหมือนกันดับขันธ์
มันตีอย่างนั้น เออแต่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 ถ้าเราตีจริงๆอะคำว่าดับขันธ์น่ะ เออดับขันธ์ปรินิพพานน่ะ เพราะนิพพานมันก็คือคือการดับขันธ์นี่เองขันธ์คือมัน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 ออกจากขันธ์นั่นแหละ อืมออกในระดับขั้นต้น เออขั้นกลาง และขั้นละเอียด แต่ขั้นละเอียดนี่ถ้าพระอรหันต์เนี่ย มันไม่มีขันธ์แล้วมันมันเอาไม่ออกจากขันธ์เหมือนขันธ์เป็น เป็นอะไร เป็นอะไรสักอย่างที่ที่ไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นพระอรหันต์หลงลืมพระอรหันต์เอ่อเป็นอัลไซเมอร์ไม่มี เพราะพระอรหันต์ไม่ได้ขันธ์ แล้วขันธ์ก็เป็นเหมือนท่อนไม้เฉยๆอ่ะก็อยู่เป็นอย่างนั้นก็แค่กินข้าวแล้วก็มาให้หายใจเรื่องมันไม่เกี่ยวกับเราแล้วเพราะฉะนั้นไม่ได้ใช้ขันธ์แล้ว คือไม่ใช้กายแล้วนั่นเองก็ไม่ใช้ไม่ใช้แล้วไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ เข้าใจไหมพระอรหันต์คือผู้ที่ไม่ใช้ตรงนี้แล้วอ่ะไม่ได้ใช้ร่างกายที่ไปทำอะไรแล้วไม่ทำอ่ะ ก็อยู่เฉยๆก็เดินไปนู่นไปนี่ทำอะไรไปจับตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กไปก็ใจอะไรแต่สติสมบูรณ์อยู่ มีสติสมบูรณ์ไม่ได้ ไปขาดพระอรหันต์จะมาขาดสติได้ไงพระอรหันต์มันเป็นไม่อยู่ที่พระอรหันต์เป็นอัลไซเมอร์ได้เหรอ เออจะบอกร่างกายมันจะร่างกายถ้าไม่มีคำสั่งมันทำได้เหรอ ทำไมคนตายมันก็ลุกขึ้นไปได้ดิใช่กันนะ แต่ขันธ์ทำไปที่หน้าที่ไปอะไรไม่แต่มันมันมีตัวรู้อยู่ไงมันมีตัวที่เหนือขันธ์อยู่ไง คือพูดอย่างไงก็แล้วแต่มันก็คือถ้าคนมันเข้าใจแล้วมันไม่ไม่กลัวหรอกขันธ์คือคน คนคือวัฏฏะสงสารนะ ถ้าออกจากขันธ์ออกจากคนจะไปบอกไม่เกิดอ่ะ ก็ไปจำอีกอ่ะ เพราะถ้าถึงตรงนั้นอาจจะมีคำพูดใหม่ก็ได้หรืออาจจะมีความรู้ใหม่เกิดขึ้นก็ได้แต่มันยังไม่ถึงไง เออไม่ถึงก็บอกไม่ถึงไง แต่ไปบอกว่าเป็นเป็นอรหันต์ซะแล้วจบเลยเพราะการเข้าใจทั้งหมดเป็นขันธ์หมด นั่นแหละพูดเพื่อให้ไปไปมีมุมมุมที่ ที่สามารถที่จะเอาไปวิเคราะห์เทียบเคียง ได้ว่ามันเป็นยังไง คือคนที่ฉลาดมาก ทางโลกนะจะโง่มากทางธรรม เพราะว่าสัญญามันเยอะ สงสัยเยอะ คิดคิดซับซ้อน เหมือนฉลาดคนฉลาดคิดซับซ้อนเอ้ยใช่ว่านี่ใช่ว่าตัวตนมันใหญ่ คนฉลาดตัวตนมันใหญ่มันเลยออกยาก มันแก้ไขไม่ได้หรอก แก้ไขไม่ได้เราแก้ไขใครไม่ได้พระพุทธเจ้าบอกให้สอนตัวเองอย่าสอน เอ่อที่ท่านพูดคำนี้มีความหมายลึกซึ้งนะเนาะท่านบอกให้สอนตัวเอง เพราะคนส่วนมากมันสอนตัวเองไม่ได้แต่ไปสอนคนอื่นได้ มันกดหัวตัวเองไม่ได้ ไง
อืม
เอ่อกดหัวตัวเองไม่ได้
อืม
มันมีแต่ยกตน
ใช่ใช่
กิเลสแต่มันยกตนกดผู้อื่นอ่ากิเลสมันยกตนกดผู้อื่น แล้วก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละ มันมันนี้ดีกว่า การปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าบารมีไม่เต็มถ้าบารมีไม่เต็มหมายถึงภพชาติที่มันจะได้จริงๆอะนะ ไม่มีทางหรอก ไม่มีทางหรอกที่มึงจะฉลาดอะ เพราะมันลากมึงมาตั้งเท่าไหร่แล้ว มึงจะมาฉลาดกับมันทีเดียวโดยใช้ระบบกระบวนการของขันธ์อยู่อะเอาใช้ใช้ขันธ์ไปไป ไปเข้าใจอะใช่ไหม เออมึงคิดแต่มึงเข้าใจว่านี่เป็นอย่างนี้ก็คือขันธ์แล้วมึงไม่รู้ว่ามันคือขันธ์ไง เออมึงเข้าใจว่านิพพานเป็นอย่างนี้ที่ใจว่าอรหันต์เป็นอย่างนี้ที่ใจว่าปฏิบัติละสั้นง่ายเป็นอย่างนี้นี่คือขันธ์หมดเลยอ่ะเข้าใจอย่างที่นี่เราพูดอย่างนี้
แม้กระทั่งการไปอยู่กับว่างๆก็เหมือนกันมันก็ลึกๆมันมีกูไปอยู่นะคะมันมีตัวเรานี่แหละไปอยู่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่เราเข้าไปอยู่ไงแต่ถ้าเราแค่รู้อ่ะ มันไม่มีใครไงมันไม่มีใครคือมันจะเป็นเส้นทางที่แบบว่ากูก็แค่รู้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 ไม่ให้ค่าไม่ให้ความหมายอะไรก็หนักๆเข้ามันก็เริ่มไม่มีความหมายมันก็เริ่มดึงสัญญาทิ้งไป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 ใช่ไหมจบปรุงแต่งก็น้อยลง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 เมื่อน้อยลงมันคืออะไรในที่สุดมันก็ไม่มีไง เหมือนเราโยนของออกจากห้องเราอะหรือวิทน้ำออกจากเจสระ วิททิ้งอะ เดี๋ยวก็เห็นปลาเห็นนู่นเห็นนี่เห็นโคลนเห็นใต้สระมันก็เห็นแหละเออ แต่จะบอกว่า จะรู้เรื่องของสระนี้อ่ะจะรู้เรื่องของในสระเนี่ย เออ ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเอออะไรนะ ไม่สนใจมันเลยมันจะรู้ได้ไง ไม่ต้องไปรู้มันไม่จำเป็นแค่เราไม่รู้ก็จบแล้วเหรออะไร <laughs> ยังไม่รู้จักอะไรเลยยังไม่รู้จักขันเลยยังบอกออกจากขันแล้ว ยังไม่รู้จักขันเลยบอกว่านิพพานแล้ว ยังไม่ถือเห็นออกเจงออกมาจากคุกเลยบอกว่าพพ้นพ้นโทษแล้ว พ้นคุกแล้วเออก็ตลกดีนะมันไม่มันไม่เฉลียวใจจริงนะเอาเราเมื่อก่อนเราอาจจะพูดว่า คนเฉลียวใจเนี่ย เออ แสนคนล้านคนจะมีสักคนเดี๋ยวนี้เราพูดว่า สิบล้านร้อยล้านคนนะจะมีสักคนนะ ถ้าอย่างนั้นจะไม่มีคนแบบพระพุทธเจ้าทั้งโลกมีพระพุทธเจ้าองค์เดียวนะ ใช่ไหม มันก็เลยถูกย้อมไว้อะ และคนรุ่นนี้มาก็โดนย้อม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 ไปแล้วก็เริ่มไม่รู้ความจริงอะเหมือน ที่เขาเรียกว่า เราอะถูกย้อมมาถูกย้อมมาเป็นภพชาติเนาะเออที่เขาเรียก แต่ก็ไม่มีใครคิดว่าภพชาติอยู่มากี่แสนล้านปีพระเจ้าอุบัติขึ้นมาเป็นแสนแสนองค์ล้านเป็นแสนแสนหลายแสนองค์เออดูดิมันก็เชื่อเลยนะ มันก็เชื่อเลยนะมันไม่เคยคิดว่าโลกนี้มันอยู่มากี่ปีอะโลกมันอยู่มากี่ล้านปีแล้วพระเจ้าแต่ละองค์ มันใช้เวลาเท่าไหร่อะถ้าเป็นแสนแสนองค์อะมันโลกมันเปลี่ยนมากี่โลกแล้วยากันเนี่ยที่เรารักษากันอยู่เนี่ยมันไม่ได้กินแล้วมันหายนะ ใช่ไหมมันไม่ไม่ไม่มีอะไรที่มันจะวิเศษมันจะเหนือโลกไปได้อะถ้าเราเป็นนู่นเป็นนี่เราพยายามจะหายเนี่ยเราก็อยากหายเราไม่อยากเป็นอะไรไงแต่มันก็เป็น เราไม่อยากป่วยมันก็ป่วยไงไม่อยากตายมันก็ตายไม่อยากทุกข์มันก็ทุกข์เพราะโลกเนี่ยมันขัดหมดอะมันขัดกับความเป็นที่เราอยากจะเป็นหมดอะ อย่างเราจะไปนิพพานอะ เราก็เข้าใจว่านิพพานเป็นอย่างนี้เราก็พยายามทำอย่างนั้นอะมันก็เป็นนะดิ ก็เราพยายามทำอะ มันไม่ได้เหมือนคนที่เขาเป็นธรรมชาติจริงๆนะที่ธรรมชาติ เออจริงๆเนี่ยมันมันมันเข้าไป รู้ของมันอ่ะมันคนละอย่างนะ มันพูดยากจริงๆนะ พูดยากถ้าจะพูดจะพูดยากเอางี้ถ้าจะพูดจะพูดยากมันรู้แล้วก็พูดไม่ได้เพราะว่า เออไม่รู้จะอธิบาย ว่ายังไงแต่อธิบายมาก็ประมาณนี้ ที่แต่อธิบายมันเหมือนเราไปว่าคนอื่นแต่ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าแต่พูดถึงแบบว่า เออเขาก็ ถ้าเขาเฉลียวใจกันสักนิดถึงพระอรหันต์คงไม่เยอะเกินไปอ่ะ เราเห็นรู้ว่าพระอรหันต์เยอะเกินไป <laughs> มันเยอะเกินไป ชาวบ้านจะเดือดร้อน คนนั้นก็อรหันต์คนนี้อรหันต์ อรหันต์นี่ออกจากขันธ์ไม่ได้ อรหันต์ยังคล้องอยู่ในขันธ์ ถ้าบอกเป็นต้นๆเป็นโสดาบันเลยยังเออยังดีนะยังยังพอจะนั่นนี่อรหันต์นะแต่กิเลสท่วมหัวเลย ยกตนยกตัว บัญญัติ ตัวเองขึ้นมาใหม่ <laughs> อรหันต์รูปแบบใหม่ โอ้ สงสารสงสารคนที่พยายามจะออกจาก ทุกข์เออเอาแต่ทุกข์ก็แล้วกันไม่ต้องสังสารวัฏวัฏตรงนั้นมันสูงไปเอาก็จะออกจากทุกข์ แต่เข้าไปแล้วก็ไม่เคยคิดว่ามันออกได้จริงไหม เฮ้ยตัวนี้มันมันเป็นการคือคนที่มันยังไม่ได้มันแยกไม่ได้นะว่าอันเนี้ยเพ่งจ้องหรือเข้าไปอยู่หรือยังไงลักษณะไหนอันนี้เป็นสมาธิเป็นการกดข่มเป็นการเหมือนสะกดตัวเองไว้บล็อกตัวเองไว้มันไม่รู้เลยตอนที่ระหว่างที่มันยังไม่รู้อ่ะถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
คนที่ไม่รู้อะเขาไม่รู้เลยบางคนน่ะ
อืม
เมย์สงสารเขามากเลย
เพ่งจ้องมันยังไม่รู้เลย และตัวครูบาอาจารย์น่ะมันต้อง